สวัสดีครับทุกคน เรามาพบกับช่อง ME NUT YIM นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ แล้วก็เราไม่ได้เอ่อลงมานานมากแล้วนะครับผมคลิป วันนี้จะมากินบุฟเฟ่ต์นะครับผมร้านนี้นะครับ Shell we meat สวัสดีครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็รู้เมนูแล้วนะครับอ่ะเมนูแรก ร้อยเก้าเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้าวันนี้เรามาลองสี่เก้าเก้านะครับเอ่อถ้าสี่เก้าเก้ามันจะพิเศษก็คือ จะได้ทั้ง ซีฟู้ดแล้วก็จะได้ทั้งอ่าเป็นปูดองกุ้งดองนะครับ งั้นเดี๋ยวเราสั่งไปละ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตักนี่นะครับที่เราสามารถมาตักได้บุฟเฟ่ต์อันนี้ส่วนเนื้อ แล้วก็ส่วนของเอ่อผักแล้วก็พวกฮอทดอกต่างๆน้ำจิ้มอยู่นี่นะครับ แล้วก็ถ้วยตาม เราตักมาแล้วก็คืออันนี้ และตอนนี้นะครับของที่เรามาก็พร้อมแล้วนะครับ อันนี้นะครับที่เราลองมา อันนี้คือกุ้ง กุ้งแช่อ่ะอันนี้คือกุ้งดองแล้วก็ปูดองครับ แล้วก็จะมีย่างในส่วนของซีฟู้ดอีกนะครับ เพราะราคาที่เราสั่งเอ่อ สามเก้าเก้าเอ้ยเราสั่งสี่เก้าเก้าใช่ไหมสี่เก้าเก้ามันจะให้เลือกย่างนึ่งแล้วก็ปูดองหอยดองอ่ะปูดองกุ้งดองใช่ไหมครับ เราเราเอาสี่เก้าเก้าแต่เราเอาเป็นย่าง ก็จะมีเตาย่าง แต่ถ้าเป็นนึ่งก็จะเป็นหม้อนึ่งมานะครับผมแล้วเออ ส่วนร้อยเก้าเก้านี่คือเราต้องสั่งเอานะครับ ต้องสั่งเป็นสั่งพนักงานครับ เรามันไม่มีบุฟเฟ่ต์นะอันนี้เราต้องสั่งพนักงานเท่านั้นนะครับ พวกซุปกิมจิอะไรต่างๆ ที่เหลือเราสามารถไปได้หมด ส่วนของพวกทะเลซีฟู้ดเขาก็จะส่งเป็นเป็นชุดเป็นชุดมาให้นะครับ เป็นเซตย่างนะครับ เซตย่างเพิ่งมาถึงนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเตาย่างเพราะว่าสี่เก้าเก้ามันจะได้หมดเลยเรามาย่างนะจะมีเตาย่าง อันนี้ก็คือบุฟเฟ่ต์ไม่อั้นนะครับ เราเราสามารถขอได้เรื่อยๆกินแล้วจะทานหอยเชลล์ กุ้งแล้วก็ปู เราเดี๋ยวเราลองมาชิมนะครับว่ารสชาติ เราจะลองมากินปูดองกันนะครับ เนื้อนิ่มอยู่นะ อืม นิ่มๆดีว่ะไม่เคยกินนะลองมากินครั้งแรก อ่ะกุ้งดอง กุ้งดองกินอย่างนี้เลยเปล่าวะ
Okay.
อืม ว่ากุ้งดองมีรสชาติมากกว่า อันนี้เหมือนมันยังไม่เข้าเส้น
เอออันนี้เหมือนไม่เข้าเนาะ
อืม อืม กุ้งแดงเข้าเส้นมากกว่า มันถึงมันคลุกเข้าไปข้างในอันนี้เหมือนทำแล้วก็มาราดอ่ะอันนี้ที่เราสั่งมาอันนี้หมูกิมจิ แล้วก็เกี๊ยวซ่า ซุปกิมจินะครับแล้วก็ข้าวยำอันนี้เดี๋ยวอ่ะมึงยำเลย ข้าวยำเห็นจากรีวิวบอกว่าอร่อยมากข้าวยำนะครับยำไปละ ให้คะแนนหน่อยครับ ข้าวยำทูน่า ไม่รู้สิ กูไม่ไม่ค่อยกินแบบนี้นะกินนี่นะครับเออเรากินไปหมดไปแล้วอันนี้ถาดใหม่นะครับ เป็นปูดอง แซ่บอีหลีเด้อ โอเคเรามาย่างหมูกันดีกว่า ชิ้นหมูหนามากดู สะใจอีช้อยนะ กรอบนอกนุ่มใน โอเคอันนี้เรามากินหมูย่างนะครับชิ้นใหญ่มากเดี๋ยวพูดเลย เอาสักสองชิ้นเนาะ แล้วก็ใส่กิมจิ แล้วก็จะมีพริก โอเค พอ น้ำจิ้ม จะแอบเค็มไปนิดนึง แต่ว่าหอมดี ครับผมและหลังจากที่เราไปกินมานะครับเอ่อผมก็ลืมถ่ายนะครับตอนนี้เรากินเรียบร้อยเรากลับมาถึงห้องแล้วนะครับผมก็อยากจะบอกว่านะครับว่าในการกินก็คือ ราคาที่เรากินสี่เก้าเก้านะครับมันก็ จะพูดว่าไงมันก็ เอ่อ ไม่เท่าไหร่อะครับผมถ้าจะกินซีฟู้ดจริงๆแนะนำให้ไปพวกร้านซีฟู้ดปิ้งย่างหรือว่าพวกทะเลเผาอะไรอย่างงี้จะคุ้มกว่านะครับผมเพราะที่นั่นมันก็เอ่อ มันก็มี มีแต่ไม่เยอะเท่าพวกร้านซีฟู้ดอะครับผมโอเคไปลองกินได้นะครับผมแต่แนะนำให้ ลองชุดสองเก้าเก้านะครับผมเพราะว่าผมคิดว่ามันก็คุ้มแล้วสำหรับ หมูย่างเกาหลีนะครับผมปิ้งย่างเกาหลีนะครับขอบคุณนะครับผมที่ติดตามชมช่องมีนัดยิ้มนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องมีนัดยิ้มด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ